เรามาทำไข่เจียวใบปงกันเถอะค่ะ
มาสอนเด็กๆทำไข่เจียวปรงการที่เราจะสอนให้เด็กๆเนี่ยมีทักษะชีวิตในการที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็ใช้เรื่องของพืชผักที่อยู่ในรอบตัวเราเนี่ยแหละค่ะเราเลยใช้เรื่องของอาหารกับของที่มีอยู่ในท้องที่เนี่ยค่ะเอามาสอนเด็กๆเพื่อให้เขาเอากลับไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันค่ะ
สนุกและก็ได้ความรู้ด้วยค่ะ ว่าแบบใบโปงสามารถทำอาหารอันนี้ได้ ถ้าเกิดแบบถ้าแม่ไม่อยู่เราแบบแล้วมีใบโปงขึ้นแถวบ้านเราก็กลับไปทำแล้วก็ไปแบ่งแบบหญ้าที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ
หอม
และอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อเพิ่มพูนทักษะอาชีพในอนาคต โดยใช้วัสดุจากธรรมชาติมาเป็นองค์ประกอบที่สำคัญ
Flower stamp ก็คือการนำเอาดอกไม้ค่ะสีจากธรรมชาติเนี่ยทับลงบนพื้นผ้าโดยให้คำนึงถึงความเป็นธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้อง ทักษะตัวนี้เนี่ยสามารถพัฒนาให้เด็กๆเนี่ยเอาไปประกอบเป็นอาชีพได้
คุณป้าสอนทำดอกไม้บนลายผ้าครับ เอาเขียงมาวาง เอาผ้าปู ดอกไม้วาง แล้วก็พลาสติกวางทับครับ แล้วก็ทุบให้สีมันลงบนพื้นผ้าครับ ออกมาเป็นลายสวยงามครับ
ยินดีมากๆนะคะที่ไทยเบฟกับแม่บ้านปราชญ์ชุมชนเนาะป้าปูที่ท่านมาให้ความอนุเคราะห์โรงเรียนเล็กๆของเรานะคะซึ่งเหมือนกับว่าเป็นการเรียน Active Learning เลยนะคะคือแบบได้ความรู้ที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วก็เด็กๆทุกคนสนใจสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการเรียนรู้ในครั้งนี้ไปเผยแพร่ให้กับผู้ปกครองนะคะซึ่งผู้ปกครองก็อาจจะไปทำประกอบอาชีพเสริมนี่ก็จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ค่ะ
ไทยเบฟภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุ้งบางกระเจ้า เพื่อชุมชนและเศรษฐกิจที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน